สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชล วันนี้ ตามที่รับปากเอาไว้ครับ เป็นเรื่องของ การเตรียมที่จะเปิดฝักให้กับท่านผู้ชมเนี่ย ติดตามและทำไปพร้อมๆกันเลยในห้วงของเดือนหน้าเนื่องจากว่าผมทำฝักกล้วยไม้เอาไว้ ประมาณ 6-70 ฝักนะครับ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่ผมจะต้องเตรียมก็คือ เตรียมอุปกรณ์ในส่วนของตู้ที่สำหรับใช้ในการ เปิดฝัก มันไม่ใช่ว่า นึกอยากจะเปิดก็เปิดนะครับมันจะต้องมีการ ฆ่าเชื้อนะฮะขั้นตอนการฆ่าเชื้อทำอย่างไร เดี๋ยวค่อยไปดูในรายละเอียดแต่วันนี้จะพาไปดูตู้ที่ใช้สำหรับ เปิดฝัก แล้วบังเอิญว่าผมไม่ได้ทำแลบ พวกนี้มานานมาก ก็เนื่องจากว่าตัวเองรับราชการและต้องย้าย ไปรับราชการตามที่ต่างๆนะครับก็เลยหยุดงานตรงนั้นไปก่อน แต่สำหรับ เวลานี้นะฮะ ตัวเองก็เริ่มมีเวลามากขึ้นดังนั้นเนี่ย ทำในสิ่งที่ใจรักนะครับ ถือว่า มาฟื้นฟูกิจการนะ แล้วก็ทำ ในสิ่งที่เราชอบ เดี๋ยวไปดูการ ซ่อมแซมบูรณะตู้เก่าๆนะครับที่ เราจะเอามาใช้ในการ เพาะกล้วยไม้ ไปชมกันเลยครับ อันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ ผมเก็บข้าวของเครื่องใช้เอาไว้นะครับถือว่าเป็นคลัง อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ในการทำห้องแลบนะฮะจะเห็นว่ามีตู้ที่ผมได้ใช้ในการทำห้องแลบเนี่ยอยู่หลายตู้ด้วยกันนะครับเท่าที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็มี 1 2 3 4 ตู้นะ และก็ยังมีตู้ที่ ตั้งอยู่ในห้องแลบ อีกนะครับซึ่งก็ทุกตู้เนี่ยก็เสื่อมสภาพไปตามกาลเวลา แต่ไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่า เดี๋ยวเรามาฟื้นฟูกันนะเพื่อที่จะเปิดฝัก ในห้วงของ เดือนหน้านะครับ ก็ ครับก็ยกออกมาแล้วนะครับโอ้โหกว่าจะยกออกมาได้นี่ก็ทุลักทุเล ต้องไปตามลูกน้องเก่าๆที่ เคยใช้งานกันอยู่ให้มาช่วยคนเดียวก็ไม่ไหวครับเพราะ โอ้โหตู้มันก็ไม่เล็กนะ นี่คือ ตู้ที่ใช้สำหรับในเรื่องของการ ทำกล้วยไม้นะครับเป็นตู้ที่ ประดิษฐ์เองเขาเรียกตู้ไทยประดิษฐ์ จริงๆแล้วตู้เนี่ยมันก็มีหลายรูปแบบนะ ถ้าประเภทแลบอินเตอร์แลบมีตังหน่อยก็สามารถจะใช้ตู้แบบที่ปรากฏ อยู่ที่บนจอนี้ก็มีฮะผมก็มีเหมือนกันแต่ว่าผมมองดูแล้วเนี่ยถ้าทำ ไม่ใช่เชิงธุรกิจเนี่ยตู้นี้ได้ผลดีกว่าเยอะครับประสิทธิภาพนี่แทบจะ เต็มร้อยครับ ไปดูใกล้ๆกันเลยครับว่าผมจะต้องซ่อมแซมบูรณะอะไรกันบ้างเท่าที่เห็นเนี่ยนะครับก็คือ ตามขอบตามแนวต่างๆเหล่านี้ที่สีโคล่อนเนี่ยเราอาจจะต้องขัดแล้วก็โป๊ะด้วยซิลิโคนอุดรูรั่วใหม่ทั้งหมดนะฮะ แล้ว ที่สำคัญ ไอ้บริเวณที่เราจะต้องเอามือแหย่เข้าไปเนี่ย ในช่องตู้เนี่ย เขาแหย่เข้าไปปั๊บเขาไปทำงานด้านในเนี่ยตรงนี้ก็คงจะต้อง ไอ้พลาสติกตัวเนี้ยก็คงจะต้องเปลี่ยนใหม่นะครับเพราะบางทีมันเก่ามากก็อาจจะเกิดการรั่วซึมนะครับนี่เหมือนกันผ่านการใช้งานจนกรอบแล้วฮะ เนี่ย ถ้าดึงออกมา ดึงออกมาเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะ ของ ถุงมือนะฮะนี่ผมดึงออกมาให้ดูเลยดึงออกมาด้านนอกเพราะบางทีเนี่ย คนไม่เข้าใจนี่หลุดเลยครับดึงออกมาให้ชิ้นตัวหลุดมันไม่ได้ใช้งานนานไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มาบูรณะซ่อมแซม ทำใหม่ นะครับถุงมือครับที่หลุดเนี่ยคือถุงมือนี่เปื่อยสภาพนี่ยืดเปื่อยจนขาดเลยครับ เนี่ยโอ้โห สะใจอย่างนี้คงต้องใช้เวลาบูรณะ เดี๋ยวขัดสีชีวิวันทำพ่นสีทำใหม่นะครับ บริเวณด้านในของตู้ก็ยังมีวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้ วางระเกะระกะอยู่เดี๋ยวก็มาจัดระบบอันไหนใช้ได้ใช้อันไหนใช้ไม่ได้ก็ค่อยว่ากันนี่ถ้ามองจากอีกมุมหนึ่งของตู้ เมื่อสักครู่เนี่ยผมดึงถุงมือออกไปนะครับฝั่งที่ทางขวาของภาพเนี่ยที่ผมดึงออกไปให้ดูเห็นแต่ด้านในมันจะเป็นอย่างนี้นี่ผมฉายมาดูด้านหลังตู้นะครับ ส่วนในเรื่องของ ด้านช่องด้านหลังของตู้เนี่ย มันจะสามารถเลื่อนเพื่อที่จะ ใส่ข้าวของที่เราจะเอาเข้าไปทำในตู้นี่ผมพาเข้าไปดูในตู้เลยนะครับในตู้ก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะเราส่วนไอ้เจ้าเหล็กตัวนี้นะฮะเจ้าเหล็กตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กที่สำหรับวางขวด นะ เวลาเราทำงานขวดกล้วยไม้ที่เราเพาะไว้เนี่ยก็จะเอามาวางไว้บนนี้เป็นชั้น หนึ่งชั้นหนึ่งนี่ก็ขวดหนึ่งขวดนอนนะเป็นขวดแบ็ค ชั้นที่สองก็ขวดหนึ่งชั้นที่สามก็ขวดหนึ่ง ส่วนเจ้าตัวนี้นะฮะเจ้าตัวนี้ก็จะเป็น ไอตัวสำหรับคีบนะฮะคีบ ต้นไม้ออกจากขวดยาวๆนะฮะส่วนเจ้าตัวนี้ ก็จะเป็น ตัวคีบต้นไม้สำหรับ คีบทำงานนอกขวดทำงานแบบ ง่ายๆสั้นๆนะ อันนี้ในตู้นี่ก็จะมีตะเกียงแอลกอฮอล์นะฮะ เอาละไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาบิ้วตู้กัน ครับ ก็สำหรับตู้นี้นะฮะตู้นี้ก็ไม่ได้ใช้งานมานานมาก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะซ่อมแซมบูรณะ เพื่อให้กลับมาใช้งานได้เนี่ย ก็คงจะต้อง DIY ครับ ฉันทำเองนะครับ ก็ ที่ผมเลือกใช้ตู้แบบนี้เนี่ยก็เนื่องจากว่า อยากจะให้พวกเราเนี่ย ทำ เพาะกล้วยไม้ได้เองเป็นโดยใช้เทคนิควิธีการที่ ง่ายๆ นะฮะไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อตู้เครื่องโฟลราคาแพงๆนะครับ ไอ้ตู้แบบนี้ ก็ใช้ได้ประสิทธิภาพดีไม่ดีเนี่ย ทำแล้วได้ผลมากกว่าตู้แบบราคาแพงๆด้วยซ้ำถ้าหากว่าเข้าใจวิธีการใช้นะครับ สิ่งแรกก็คงจะต้อง ถอดไอ้เจ้าตัวนี้ออกมาไว้จิงจก <laughs> มันเข้าไปอยู่ ก็คงตรงนี้ผมซีลไว้ด้วยซิลิโคนนะฮะก็ใช้มีดเนี่ยเลาะเอา ซิลิโคนออกนะฮะ ก็ถอดออกมาเพื่อที่จะเปลี่ยนชุดถุงมือ นะฮะเปลี่ยนชุดถุงมือเส้นใหม่ เพราะว่ามันน่าจะเสื่อมสภาพ ก็ ง่ายๆครับทำ เพราะว่า ถ้าเราคิดจะ ทำกล้วยไม้ ด้วยตัวเองนะฮะทำแบบง่ายๆจริงๆก็ไม่ได้ ถ้าปัญหามันคือ ความเข้าใจครับถ้าเราเข้าใจว่า หลักการวิธีการขั้นตอนมันทำอย่างไรเนี่ย มันจะกลายเป็นเรื่องง่ายเลยนะฮะ นี่ถอดออกมาได้แล้วครับ มันก็จะเป็นชุดถุงมือ เป็นชุดถุงมือแบบนี้นะฮะ ตรงปลายเนี่ยเขาจะมีไอ้นี่กรอบเสียหายหมดแล้วกรอบ เปื่อยหมดนะฮะชุดถุงมือเป็นแบบนี้ ครับก็ยังเหลืออีกข้างนึงฮะถุงมือ คนมีสองมือนะ <laughs> ต้องถอดออกเช่นเดียวกันเอามาเปลี่ยนซ่อมแซม ก็ทำเหมือนกันครับเช่นเดิม เอ้ย อันนี้ ตู้นี่ผมก็เป็นคนออกแบบและทำเองสมัยก่อนตอนที่เริ่มต้นทำห้องแลบใหม่ๆ ก็บางครั้งเนี่ย ปรากฏว่าเปรียบเทียบประสิทธิภาพของการทำงาน ถ้าไอ้ตู้แบบนี้เนี่ย ใส่ของเข้าไปทำงาน มันก็ได้จำนวนหนึ่งนะแต่ว่าผลงานที่ออกมาเนี่ยตู้แบบนี้เนี่ย ได้ผล เกินร้อยครับ ถ้างานที่การันตีต้องการความชัวร์ในเรื่องของการป้องกันการติดเชื้อเนี่ยไอ้ตู้แบบนี้แน่นอนกว่า นะไอ้ตู้ที่เป็นเครื่องโฟลเนี่ย มันจะมีไส้กรองอากาศ ถ้าใช้งานไปมากๆไส้กรองอากาศเขาต้องไปเสียค่าบูรณะซ่อมแซมอะไรหลายๆอย่าง โอ้ ค่าใช้จ่ายสูงครับ ก็ หลุดออกมาแล้วนะครับนี่ถุงมือเอานี้รอย ชำรุดเสียหายหมด ก็เสียหายชำรุดเยอะมีรอยปะรอยรูรั่วเพราะว่าตู้พวกนี้เวลาเขาฆ่าเชื้อเนี่ยเขาจะไม่ให้อากาศเข้าไปอยู่ด้านในเลยนะฮะ ก็เฉพาะอากาศด้านในเนี่ยอยู่ด้านในแต่ห้ามอากาศภายนอกเข้าไปเพราะว่ามันจะ ป้องกันการติดเชื้อนะครับ ก็สิ่งแรกที่จะต้องทำเกี่ยวกับตู้นี้ก็คือเปลี่ยนชุดถุงมือชุดนี้นะฮะ แล้วก็ทำความสะอาดยิงซิลิโคนอุดรูรั่วใหม่ ทั้งตู้นะครับ ก็ อาจจะต้องมีการ พ่นสีใหม่ คิดว่า คงจะต้อง เป็น EP ที่2นะถ้าจะติดตาม ชมนะครับเพื่อที่จะให้ทำได้ผมจะอธิบายขั้นตอนอย่างละเอียดในตู้นี้มีส่วนประกอบอะไรบ้างจะต้องทำขั้นตอนวิธีการใช้นะครับสำหรับ EP นี้ก็คงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่า วันนี้คงทำไม่ได้เพราะว่าจะต้องไปให้ เขาทำไอ้ผ้าชุดถุงมือเนี่ยตัดเย็บใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็ไปซื้อถุงมือใหม่มาใส่ทดแทนเพราะว่าไอ้ถุงมือเก่านี่มันเปื่อย ครับสำหรับ EP นี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวการบูรณะซ่อมแซมตู้ใน EP ต่อไป พบกันใหม่ EP หน้าครับ